สวัสดีนะครับ นี่ก็ลูกค้าก็จะมาอุดหนุนเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง อันนี้เครื่องเลื่อยนะฮะ เลื่อยยนต์นะฮะ เลื่อยยนต์ เลื่อยตัดไม้นะครับ น้องประกอบแล้วครับ น้องประกอบแล้วใช่ไหม มา เบียร์ ใส่น้ำมันแล้วบ่เบียร์ เออ มาลองให้ลูกค้าลงไปข้างล่าง ลงไปข้างล่าง นะ เอาสวิตช์ขึ้น เออ เร่งดู ไม่ใช่คาดว่ะ เราลองดู ลองสตาร์ท โอ้ เป็นไงวะ เอาลอง ดับ ดับดู เจ้าไปใส่คาดเนาะ เจ้าไปใส่ไอ้ปล่อยคาด เจ้าลองสตาร์ทอีกเนาะบัดนี้ เอาสวิตช์ขึ้น เออ ง่ายบ่ ง่ายบ่ โอเค นะ โอเค ผ่านแล้วนะครับ นี่ลูกค้าก็ลองเองนะครับ เพิ่นก็ซื้อบาร์เพิ่มด้วยนะครับ บาร์กับโซ่เพิ่มนะครับ อ่ะ จัดใส่กล่องให้เราเร็ว นะครับ คลิปนี้ก็ด่วนนะครับ จบแล้ว ขอบคุณครับ
คิดฮอดก่อสร้างต้องเหรียญทองโฮมพลัด อิฐหินปูนทรายก็เหรียญทองโฮมพลัด ครบถูกดีต้องที่เหรียญทองโฮมพลัด ฟังไว้ชัดๆ